เพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะน้อย in France นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อย in France นะคะ สาวๆสายฝอนะพี่น้อยก็แจ้งข่าวรู้สึกจะเป็นข่าวเศร้าเนาะสำหรับสาวไทยนะที่โดนสามีฝรั่งนะคะชาวต่างชาตินะคะ ฆ่าเนาะโหดร้ายนะคะจะด้วย อารมณ์ไหนจะด้วยสถานการณ์แบบไหนอันนี้เราไม่รู้ได้เนาะเขารู้กันอยู่สองคนแล้วเราคนภายนอกมองเห็นเนี่ยเราในฐานะที่พี่น้อยเป็น เมียฝรั่งเนาะเป็นคนไทยเหมือนกันที่มีสามีชาวต่างชาติก็รู้สึกแบบ ต้องสะเทือนไปทั้งวงการเลย <laughs> ผู้ชาย กลัวใช่ไหมหวาดกลัวก็จริงๆเขาก็มีFC พี่น้อยนะคะก็อยากจะรู้ว่าพี่น้อยจ๋าพี่น้อยผู้ชายฝรั่งเศสเนี่ยเขาหัวร้อนกันไหมอ่ะเวลาที่เขาหัวร้อนเราจะสังเกตยังไงเราจะดูยังไงว่าเขาเป็นคนหัวร้อนมากน้อยแค่ไหนหรือนิสัยคนฝรั่งเศสผู้ชายเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้นะคะน้อยก็เลย เนี่ยแหละค่ะเอามาบอก FC เพื่อนๆนะคะสาวๆที่สนใจหรือกำลังคนที่กำลังคุยกับผู้ชายฝรั่งเศสเนาะ มาเล่าให้ฟังค่ะว่าโดยภาพรวมแล้วพี่น้อยก็นี่แหละจับเอาคนในครอบครัวคนในบ้านหรือครอบครัวของแฟนนี่แหละมายกตัวอย่าง ให้ ฟังให้ดูกันนะคะ ผู้ชายฝรั่งเศสนิสัยยังไง เอาภาพรวมเลยดีกว่า แรก สิ่งแรกเลยก็เขาก็จะเป็นคนนิสัยที่ family อ่ะคือมีมนุษยสัมพันธ์ดีกับผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสนะผู้ชายคนฝรั่งเศสจริงๆนะคะและโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างพี่น้อยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่เวลาพบเจอกันเนี่ยจะแบบ ไม่รู้จักก็ bonjour bonjour พูดสวัสดีถ้าไม่พูดสวัสดีนี่ถือว่าเสียมารยาทมากแม้แต่คุณจะไม่รู้จักนะคะเขาก็เป็น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากๆเวลาน้อยพี่น้อยไปเดินเล่นตามป่าหรือไปช้อปปิ้งหรือไปที่ห้างตลาดนัดหรือคนเดินเงี้ย เขาไม่รู้จักน้อยนะก็ไม่รู้จักเขาแค่มองตาก็ต้อง bonjour แล้วถึงจะยิ้มไม่ยิ้มก็แล้วแต่ bonjour bonjour แล้วก็ bonjour แล้วก็ไปนั่นคือคำทักทายนะคะก็เป็นถือว่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากแล้วก็เวลาพูดคุยกันเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาจะทักทายกัน ด้วยมารยาทและโดยวัฒนธรรมของคนฝรั่งเศสพี่น้อยจะบอกว่าเขามีภาษากายเยอะมากเขาก็ปกติแล้วถ้าตอนที่ยังไม่มีโควิดนี่ก็เนี่ยแหละค่ะถ้าคนรู้จักกันนะคะก็ จะเข้ามากอดแล้วก็ จุ๊บแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะก็ เป็นเรื่องที่สวยงามสำหรับเขาอะนะคะแต่ตอนที่พี่น้อยมาอยู่ใหม่ๆก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน
อันนี้แค่มารยาท
ชะงักญาติแค่การทักทายนี่ก็ดูเหมือนแบบว่า น่ารักมากๆนะสำหรับคนฝรั่งเศสนะคะด้วยวัฒนธรรมของเขานะแล้วก็ดูเหมือนคนจะปากหวานเพราะจะมีคำเยินยอคำชื่นชมความอวยพรตลอดเวลามันก็แสดงออกในเรื่องทางด้านที่ดีถ้า อันนี้คือการนิสัยในการทักทายครั้งแรกที่เห็นนะก็เป็นคนประมาณเอานิสัยดีๆก่อนเนาะเมื่อกี้การทักทายใช่ไหมคะพบปะครั้งแรกกันเลยพอหลังจากรู้จักกันแล้วก็จะ ชอบคุยค่ะเขาชอบเมาส์ชอบคุยคนฝรั่งเศสนี่จะชอบคุยมากๆยืนคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเขาไม่รู้อะไรหรือว่าเป็นเพราะว่าด้วยสภาพสถานการณ์เขาเนี่ยนานๆเขาจะเจอกันทีต่างคนก็ต่างทำงานโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยฮะนานๆเขาจะเจอกันทีพอไปเจอกันที่ไหนเนี่ยจะหยุดคุยแล้วการคุยของเขาแล้วก็จะถามถึงคนนู้นคนนี้เขาชอบเมาท์มอยมากเพื่อนค่ะจะรู้ถึงคนนู้นมีเรื่องคนนู้นมาเล่าเธอรู้ไหมคนนั้นเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะโดยเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ แฟนน้อยเนี่ยนะคะเขาก็ไปเดินพาน้องไนท์ไปเดินเล่นในป่ามาแล้วเขาก็กลับมาบ้านไปกันสองคนน้อยอยู่บ้านนะคะกลับมาบ้านถึงเขาก็บอกน้อยเธอรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้นี้นี้ที่เราเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไปเจอเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งในป่าแล้วเขาก็พูดให้ฟังว่าตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ถึงกันหมด คือ หมายถึงว่าเขาถามถึงกันถึงครอบครัวเพื่อนคนนู้นคนนี้อะไรยังไงเธอรู้จักคนนั้นไหมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ชอบเมาส์มอยในคำว่าเมาส์มอยของพี่น้อยนี่แบบไม่ได้หมายถึงว่าคำนินทาหรืออะไรเขาจะพูดถึงการกล่าวถึงคือถ้าเจอพ่อนี่จะรู้ไปถึง ลูกคนที่หนึ่งคนที่สองไปอยู่ไหนอะไรอะไรยังไงถามไถ่กันไปถึงนู่นเลยค่ะแล้วเขาจะเสียเวลากับการคุยเยอะมาก สังเกตได้ว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยจะชอบจัดงานปาร์ตี้เพื่อพบปะกันแล้วก็พูดคุยแก้หรือตามบาร์ตามห้างร้านกาแฟอะไรก็แล้วแต่กาแฟแก้วเดียว เหล้าแก้วเดียวเนี่ยค่ะยืนคุยได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะยืนข้างถนนนะ ยืนคุยในร้านก็คงจะเกรงใจเจ้าของร้านก็ออกมาคุยกันข้างถนนได้เพื่อนค่ะเนี่ยแหละชอบเมาท์มอยมากคุยกันแบบชีวิตจิตใจไม่รู้คุยอะไรกันนักกันหนาเนาะคุยกันจริงๆเขาชอบคุยเขาชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใครเป็นอะไรอะไรยังไงคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อันนี้คือคนที่สนิทกันแล้วนะคะคนที่แบบ มีความสัมพันธ์กันยืดยาวเขาก็จะถามไถ่คนนู้นคนนี้อะไรไปนะคะ ชอบคุยใช่ไหมข้อ2แล้วนะคะ และข้อ3นะเพื่อนๆมีคนถามกันมากเลยว่าฝรั่งเศสเนี่ยขี้เหนียวจริงไหมนะ เรื่องขี้เหนียวเนี่ยไม่รู้ว่าคำ มันจะเปรียบเหมือนคนไทยไหมนะว่าวัฒนธรรมของเขามากกว่าจะอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นลูกที่ทำงานแล้วมาอยู่ถ้าอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้แต่เอาแฟนมาที่บ้านเนี่ยเธอต้องจ่ายเธอต้องซื้อ ต้องทวงพ่อนี่จะทวงเลยเธอต้องซื้อนั่นซื้อนี่พอเราเป็นคนไทยเนี่ยรู้สึกโอ้ยแกไอ้แค่นี้พ่อลูกกันก็ให้เขากินหน่อยมื้อหรือสองมื้ออะไรประมาณนี้ไม่ได้เหรออย่างคนไทยเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ไหมครับถ้าเป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่ลูกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราได้ยินอย่างนั้นแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในฐานะที่นะเป็น เป็นเมียที่อยู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสาวๆนะคะที่แบบมาใช้ชีวิตเริ่มต้นหรือมีลูกมีครอบครัวอะไรกันไปอย่างเงี้ยโอเคแรกๆถ้าเขาก็ต้องเลี้ยงดูผู้ชายมีบ้านแล้วให้เราแล้วใช่ไหมคะน้ำฟงน้ำค่าน้ำค่าไฟเขาก็ต้องเสียมีเพื่อนคนถามว่าถึง เวลาที่ไปอยู่กับฝรั่งเนี่ยหรือแต่งงานไปอยู่กับฝรั่งเนี่ยเราต้องมีการตกลงพูดคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายกันหรือเปล่าไอ้ตรงนี้นะคะก็อยากจะฝากไปด้วยว่า ถ้าเขาอยู่ในฐานะที่เขาเลี้ยงดูเราเนี่ยเขามีบ้านมีช่องแล้วอันนี้คือเขาเคยจ่ายอะไรเขาก็จ่ายอย่างนั้นแล้วมีเพียงแต่ว่ามีเราเข้ามาเพิ่มแล้วก็มีลูกเข้ามาเพิ่มก็เสียค่าใช้จ่ายก็คือเพิ่มค่ากับข้าวเพิ่มค่าน้ำค่าไฟอันนี้คือเขาจะจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมในฐานะที่เขา แต่งงานกับเราทีนี้พอหลังจากที่มีลูกปุ๊บผู้หญิงก็ต้องมีหน้าที่ไปทำงานเลยค่ะเพื่อที่จะมาจุนเจือช่วยเหลือสามีกับลูกนะมันก็เป็นการแชร์กันฝรั่งนี่จะแชร์กันหมดค่ะแชร์กันหมดทุกอย่างเลยนะเวลาที่เมียมีงานทำแล้วก็มาช่วยลูกเรื่องลูกเรื่องอะไรแต่จริงๆเรื่องลูกนี่รัฐบาลเขามีค่าช่วยจ่ายเลี้ยงดูอะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อันนี้ค่ะว่าถามว่าขี้เหนียวไหมเขา ยกตัวอย่างแฟนไว้เลยนะคะเขามีแผนการการใช้เงินเลยว่าเดือนนี้ จะใช้จ่ายอะไรถ้าใช้จ่ายอันนี้ไปแล้วเราก็ไม่สามารถจะทำไอ้อย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีงบประมาณแล้วก็วางแผนเงิน เช็คเงินในเดือนนี้ทำสามารถทำอันนู้นอันนี้ได้ไหมอะไรยังไงเขามีแผนการแล้วก็มีการใช้จ่ายเงิน ที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะค่าครองชีพแพงมากจ่ายทุกอย่าง รถก็ต้องบังคับให้จ่ายภาษียิ่งบ้านหลังใหญ่นี่ยิ่งจ่ายเยอะจ่ายตามเนื้อที่พื้นที่กี่ตารางวาภาษีที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วคิดดูฮีตเตอร์ใช้ ฤดูหนาวต้องใช้ฮีตเตอร์ โอ๊ยค่าใช้จ่ายเขาเยอะมากอะค่ะเยอะมากจริงๆภาษีภาษีภาษีแต่มันไปมีผลดีกับตอนแก่ใช่ไหมคะเขามีสวัสดิการเยอะก็มาจากภาษีของเราเนี่ยยิ่งทำงานนะคะทำงานเงินเดือนเยอะจริงภาษีคุณก็ต้องจ่ายเยอะด้วยค่ะเนี่ยค่ะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะจิปาถามาเลยมากๆเลยเวลาที่เขาหาแฟนหรือมีเมียสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็เพื่อที่จะมาช่วยแชร์ในที่หมายความว่า ใช้ชีวิตแชร์กันนะคะ ช่วยกันว่างั้นเถอะประคับประคองช่วยกันไปนะคะโดยเฉพาะยิ่งมีลูกก็ต้องช่วยเหลือกันไปแต่เคสของน้อยไม่มีลูกนะคะเขาก็ น้อยทำได้เขาก็ไม่มายุ่ง อะไรประมาณนี้ค่ะถ้าไอ้สิ่งที่เขาให้เราเขาก็ให้เราอยู่แล้วกินอยู่อะไรเขาก็ให้เราอยู่แล้วเสื้อผ้า อะไรเขาก็ให้เราอยู่แล้วอันนี้คือเขาสามารถที่จะให้เราได้นะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะไปแบมือขอเขาไหมเนี่ยเรานี่น้อยได้เป็นคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอดทำงานมาตลอดเลยรู้ไอ้การที่แบมือขอรู้สึกมันอึดอัดเวลาเรามีทำงานเองได้เรารู้สึกเรามีค่าเรามีคุณค่าเราก็แล้วอีกอย่างหนึ่งเราอยากได้อะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นเฮ้ยเราแอบไปช้อปปิ้งกับเพื่อน อยากได้นู่นได้นี่อันนี้เราก็รู้สึกเอ้ย happy มากกว่าไหมคะมากกว่านะก็เลือกที่จะทำงานมากกว่าอยู่เฉยๆนะคะทำเท่าที่เราทำได้นั่นแหละค่ะไม่จำเป็นว่าต้องร่ำรวยหรือแบบว่า
โอเค
ไปทำเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย เอาแค่ข้อ 4แล้วมาข้อ4แล้วนะคะ
ประมาณตัว
เขามีนิสัยหรือการรักครอบครัวค่ะเพื่อนๆค่ะรักครอบครัวนะคะจะสังเกตว่าวันหยุดวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์นี่โอเคอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่วันอาทิตย์เนี่ยนะคะจะมีการพบปะครอบครัวญาติพี่น้องอย่างแฟนน้อยเนี่ยเขาจะไปหาพ่อแม่นะคะเขา กลุ่มครอบรวมกลุ่มครอบครัวนัดกินชากาแฟอะไรกันครอบครัวพี่น้องมาจากต่างจังหวัดมาจากปารีสมารวมกันเขาก็จะนัดกันค่ะแล้วก็มีกิจกรรมภายในครอบครัวด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกัน พาน้อยออกไปเดินเล่น พาน้องไนท์ไปเดินเล่นเนี่ยค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วแต่ถ้าวันไหนเขาไม่เล่นกอล์ฟนะคะแล้วแฟนน้อยเนี่ยจะเป็นคนเล่นกอล์ฟนะคะเขาก็มีเวลาไปเล่นกอล์ฟวันไหนถ้าวันไหนไม่เล่นกอล์ฟก็คือ2วันเนี่ยเขาจะต้องเล่นกอล์ฟ1วันและอีกวันหนึ่งเขาจะไม่เล่นกอล์ฟในวันที่ไม่เล่นกอล์ฟมาแหละเขาก็จะพาน้อยเนี่ยนะกับน้องไนท์เนี่ยเราไปเดินเล่นบ้างไปทะเลบ้างไป ปิกนิกอะไรกันบ้างนะถ้าอากาศแล้วแต่สภาพอากาศอันนี้เขาก็และโดยเฉพาะพ่อแม่ตอนนี้พ่อแม่เขายังอยู่เนี่ยเขาก็ต้องไปดูแลพ่อแม่หมายถึงว่าไปทักทายซื้อโทรศัพท์ไปถามพ่อแม่ ต้องการอะไรไหมตอนนี้ฉันกำลังอยู่ห้างนะ แม่พ่ออยากต้องการอะไรไหมเขาก็จะซื้อเอาไปให้เขาก็ดูแลพ่อแม่ดีด้วยนะคะ เขาก็รักครอบครัว ดูแลลูกทุกคนเขามีหน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกทุกคนจนก็ส่งเสียลูกทุกคนดูแลลูกทุกคนตามที่ธรรมเนียมประเพณีของฝรั่งเขาทำกันนะคะเขาก็ ครอบคนโดยเฉพาะคนฝรั่งเศสนะคะจะ ถ้าใครที่ไม่เคยเดินทางออกนอกประเทศเลยเนี่ยเขาจะผูกพันกับครอบครัวเขามากเขาถ้าเขาเลือกเป็นไปได้เนี่ย เขาจะไม่ขอออกไปนอกประเทศเขาจะขอใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเขาคนฝรั่งเศสรักบ้านบ้านเกิดเมืองนอนรักครอบครัวมากถ้าเขาเลือกได้เขาจะไม่ไป <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าบางคนเขาอาจจะไม่มีแล้วพ่อแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีอะไรแล้วหรือมีเมียอยู่คนเดียวเขาก็อาจจะย้ายมาอยู่กับเรา ที่ไทยก็ได้อันนี้มันแล้วแต่คนข้อ 5
กันนะคะไม่เหมือนกัน
นะคะ จะบอกว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนที่มี โลกส่วนตัวสูงอะ แล้วก็เป็นคนมีอีโก้สูงด้วยฝรั่งนี่แบบเขาคิดอะไรคิดสุดโต่งอะฉันคิดถูกแล้วฉันคิดใช่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือแบบถ้าเขาคิดว่าใช่แล้วใช่เลยเขามุ่งทางเดียวไปแล้วเขาถ้าเราเกิดไม่เห็นด้วยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหากันเนาะฉะนั้นนะมันก็ไม่ควรที่จะสุดโต่งเนาะมันควรจะเดินสายกลางมีฝรั่งหลายคนที่แบบว่า อย่างน้อยเนี่ยมาอยู่ในครอบครัวนี้แบบเขาสุดโต่งมากมีความคิดเห็นอะไรที่มันสุดโต่งเถียงกันแบบโหแบบเหมือนแบบจะตายไปข้างหนึ่งเลยแต่จริงๆไอ้การเถียงทะเลาะเขานะไอ้การเถียงนะไม่ใช่การทะเลาะนะคะเขาก็จะแชร์เหตุผลความคิดเห็นกัน แต่บางทีน้อยมีส่วนช่วย ช่วยเรื่องความสุดโต่งเขาได้มากเลยอะเพราะว่าเราพุทธใช่ไหมเราก็จะมีเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยแต่เขาในฝรั่งนี่จะโต่งมากไปนิดหนึ่งนะมีความเชื่อมั่นส่วนตัวสูงมากแล้วก็โลกส่วนตัวของเขานะคะถ้า เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่บอกที่เราเป็นคนศาสนาพุทธเนี่ยจะถือสายกลาง ค่อยๆตะล่อมบอกเขาได้นะก็เคยใช้วิธีนี้ช่วยเขาได้เยอะการทำใจเย็นๆหรือว่า ให้คิดลองคิด อะไรให้มันเบาบางลงบางทีเขาก็เชื่อนะคือพอเขาทำแล้วเขาได้ผลเขาก็เชื่อเราอะอันเนี้ยช่วยได้เรานะไปช่วยเขาได้ อีกอย่างนึงนะคะเขาเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงนะถ้าเขา รู้สึกว่าตรงนั้นเขามีความสุขเขาทำโดยกิจวัตรประจำวันแล้วเราจะไปแบ่งแยกเวลาของเขาออกมาเนี่ยคิดก่อนนะโกรธเคืองกันเลยนะเพื่อนๆค่ะอย่างเช่นแฟนน้อยเนี่ยเขาชอบกอล์ฟนะก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะ แล้วก็แสดงความยินดีมีความสุขกับคนเอ้ยเป็นไงกลับมาบ้านนะเป็นไงเล่นดีไหมชนะไหมแข่งถ้าใครแข่งมา เหมือนกัน ส่วนเวลาของเราก็เหมือนกันเขาก็จะให้เวลาเราอย่างเช่นน้อยจะไปหาเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยไปเลยค่ะหรือจะไปนอนค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะขอให้บอกนะเขาก็ไปเลยค่ะไม่มีมาโทรตามจิกไม่โทรมาเช็คไม่โทรบอกโทรมาว่าเฮ้ยกลับบ้านยังดึกแล้วนะอะไรเงี้ยไม่เลยค่ะ แล้วเขาถือว่าเป็นเรื่อง เวลาที่ส่วนตัวของเราเขาจะให้เราเต็มที่เหมือนกันเวลาส่วนตัวของเขาเราก็ให้เขาเต็มที่แล้วเราก็มาเวลาของเขามีเวลาของฉันแล้วก็มีเวลาของเรานะคะจัดสรรจัดเวลาให้เป็นแล้วก็รับรองไม่มีปัญหาค่ะไอ้เรื่องสุดโต่งไอ้เรื่องโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็เป็นนะบางทีเราอยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยบอกก็เลยค่ะฉันขออยู่คนเดียว
แล้วก็ มี
นะไม่มาอย่ามารบกวนฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะปล่อยเลยค่ะปล่อยให้เราอยู่คนเดียวเลยนะคะ
หก
รวบรวมมาได้ข้อ6คือเขาเป็นคนที่ ชอบจะบอกว่าคนฝรั่งเศสที่เนี่ยบอกว่าเป็นคนที่ใช้ภาษากายเยอะมากแล้วก็ชอบพูดชอบเมาส์ไอ้ตรงเนี้ยและไอ้การพูดของเขา คือมันแบบมันตรงอ่ะ มันตรงเลยเวลาแบบใช่ก็ใช่สวยก็สวยไม่ชอบก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรารับไม่ได้คนไทยนะแบบอะไรมันโผงผางจะอ้อมๆนิดนี่นะคะแล้วก็บางทีเราอะรับไม่ได้บางทีก็บอกโอ้โหพูดตรงไปเปล่าว่าแบบ
หนึ่ง
เธอไม่ใช่อย่างนั้นเธอไม่ใช่อย่างนี้อย่ามาทำอย่างนั้นกับฉันอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่รักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รัก ตอนนี้มันตรงไงบางทีเรารับไม่ได้เฮ้ยไม่รักก็บอกอ้อมๆหน่อยก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเสียหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเรารับไม่ได้ก็ต้องปรับตัวนิดนึงปรับตัวนิดนึงนะคะการพูดตรงของเขาแล้วก็เขาบอกว่าคนฝรั่งเศสเป็นคนชอบเมาส์มากๆและนี้นะคะมาจนข้อสุดท้ายเพื่อนๆได้ฟังมาถึงจุดนี้ที่แบบกังวลมากเลยว่าผู้ชายฝรั่งเศสเนี่ยหัวร้อนไหมนะคะ จริงแล้วพี่น้อยจะบอกว่าด้วยบุคลิกพฤติกรรมของเขา มันก็ขึ้นอยู่กับการบุคคล ขึ้นอยู่กับเรื่อง อารมณ์ของบุคคลเลยอะค่ะ แม้แต่คนที่นิสัยดีๆ ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงช่วงอารมณ์ไหน มันเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์มากกว่าเรื่องอาการหัวร้อนเหมือนเราอะเวลาที่เราโกรธ เวลาที่เราไม่พอใจ เวลาที่เราฉุนเฉียว มันก็จะมีอาการหัวร้อนขึ้นมาทุกคน มันเป็นเรื่องภาวะของอารมณ์ หรือว่าปัญหาของแต่ละคนหรือคู่นั้นมันมา spark มาเจอกันแล้วมันแบบมันร้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการ สังเกตคนอารมณ์หัวร้อนเนี่ยนะ พี่น้อยอยากจะบอกว่ามัน น้อยเจอคนที่แบบ คนที่แบบพูดคำด่าคำอะไรเงี้ย เราก็สังเกตได้ง่าย คือไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปจะสงบเสงี่ยม มันก็มีพฤติกรรมคนมันก็มองดูได้ มันก็มีทั้งสองอย่างสองประเภทน่ะ อย่างที่น้อยเจอเนี่ยแฟนน้อยเนี่ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ เงียบๆคุยกันเล่นเฮฮาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคย พูดสบถคำหยาบเลย <laughs> มีน้อยซะเองอีกที่แบบ คือติดนิสัยมาจากคนแรกคนแรกเนี่ยจะแบบ พูดคำหยาบคำแบบเขาเรียกคำสบถใช่ไหมไอ้ที่คำนั้นนะแล้วน้อยมาติดแล้วตอนมาอยู่กับเขาใหม่ๆน้อยหลุดปากพูดเขาบอกน้อยอยู่นี่เราไม่พูดแบบนี้นะเขาจะเตือนเลยไอ้อย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแล้วเราก็สามารถสังเกตพฤติกรรมตรงนั้นได้ถูกไหมคะเพื่อนๆลองดูนิดหนึ่งนะไอ้อาการหัวร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็สอบไปถึงการ ทะเลาะลงไม้ลงมือเนาะแล้วยิ่งคนที่กินเหล้าด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สังเกตได้ง่ายๆนะคะอันนี้ก็เป็น ข้อที่พี่น้อยได้เอามาสรุป คือไปเจอมาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ หายกังวลได้ไหมเพื่อนๆค่ะพอจะรู้จัก บ้างเนาะว่าผู้คนฝรั่งเศสเนี่ยหัวร้อนแล้วก็วิธีที่จะอยู่กับคนหัวร้อนเนี่ยเอาเป็นว่าพี่น้อยไว้ทำคลิปหน้าดีกว่าเนาะไว้คุยกันว่าวิธีการจะอยู่กับคนหัวร้อนหรือว่าเอาตัว
นิสัย
อยู่ยังไงให้ปลอดภัยแล้วก็อยู่ยังไงที่แบบ เราไม่เจ็บตัวนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ